นายจตุพรพรหมพันธุ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน ได้เผยแพร่ความคิดเห็นที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญเกี่ยวกับการปราบปรามสแกมเมอร์และการกระทำของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล นายจตุพรกล่าวว่า นายกอนุทินต้องการจัดการกับกลุ่มสแกมเมอร์อย่างจริงจัง และเป็นการเปิดโอกาส ให้หน่วยงานต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศมาสอบสวนเรื่องนี้ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นวิกฤตกรรมที่ทำให้ชาติได้รับความเสียหายอย่างหนัก และเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องแก้ไขอย่างไรก็ตาม เขากล่าวว่าเชื่อว่าฝ่ายค้านไม่กล้ายื่นคำร้องขออภิปราย เพราะกลัวจะถูกแฉกลับหรือถูกสวนกลับ และนายกอาจจะต้องการหนีหรือยุบสภาเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ นายจตุพรกล่าวถึงความสำคัญของการปราบปรามสแกมเมอร์ และกล่าวว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ และถ้านายกอนุทินไม่สามารถจัดการกับปัญหานี้ได้ ก็จะทำให้ไทยเสียหายยิ่งขึ้นนอกจากนี้ เขายังกล่าวถึงกรณีของปราสาทตาควายที่ไทย ยังไม่สามารถเอากลับมาเป็นของตนได้และกล่าวว่า ถ้าไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ ก็จะต้องยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และนายกอนุทินจะต้องรับผิดชอบในปัญหานี้ เขายังกล่าวถึงการกระทำของพรรคเพื่อไทย ในกรณีของสแกมเมอร์โดยกล่าวว่า นายกอนุทินไม่ได้ดำเนินการตามคำแนะนำของสี่ท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่กลับไม่ได้ดำเนินการใดๆ และกล่าวว่า นายกอนุทินยังมีเวลาเหลืออยู่ในการปราบปรามสแกมเมอร์แต่ไม่ได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับความคืบหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และสาเหตุที่ยังไม่สามารถปราบปรามได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปัญหา นายจตุพรยืนยันว่าไม่ทราบถึงอดีตนายกที่ถูกพาดพิงในเรื่องสแกมเมอร์แต่เมื่ออภลตอสุเชษฐ์เปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินมีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ทำให้เรื่องนี้เป็นประเด็นสาธารณะที่ต้องสอบสวนให้ชัดเจน เพราะจะทำให้เสียหายต่อชาติ นายจตุพรยังกล่าวถึงความไม่เชื่อมั่นในคำกล่าวของพรรคเพื่อไทย ที่จะยื่นคำร้องขออภิปรายไม่วางใจ และเชื่อว่าถ้าฝ่ายค้านจะยื่นคำร้องขออภิปราย ก็ควรทำจริงๆ เพื่อเปิดโอกาสให้สังคมรับรู้ความจริงแต่เขากล่าวว่า นายกอนุทินอาจจะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ โดยการยุบสภาหรือลาออกจากตำแหน่งนายก ในส่วนของเรื่องสแกมเมอร์ นายจตุพรกล่าวว่า นายกอนุทินต้องดำเนินการให้เสร็จสมบูรณ์ เพราะเป็นวิกฤตของชาติและไทยอาจถูกกล่าวหาว่าเป็นรัฐพันลึก ดังนั้น นายกอนุทินควรจัดการปัญหานี้ให้สำเร็จเพื่อแก้ไขความเสียหาย และรักษาชื่อเสียงของประเทศ นายจตุพรยังกล่าวถึงเงินทุนเทาที่ถูกต่างประเทศยึดรวมมากกว่า ห้าแสนล้าน และกล่าวว่า ถ้าไม่มีการปราบปรามสแกมเมอร์ ก็จะทำให้ไทยเสียหายยิ่งขึ้น ดังนั้น เขาหวังว่าการปราบปรามจะดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องควรหยุดการกระทำที่ไม่เหมาะสม